สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำปี 2568 ในช่วงครึ่งปีหลัง เมื่อวานนี้เราทำคลิปของคนราศีกันไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปมหาเฮงประจำช่วงครึ่งปีหลัง 2568 นี้แล้วก็ยังมีอีก2ราศีที่เหลือแต่วันนี้ผมมาทำราศีพฤษภก่อนราศีพฤษภคือคนที่เกิดระหว่างวันที่14พฤษภาคมถึงวันที่13มิถุนายน ซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังคือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยราศีที่มาแรงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ราศีก็คือราศีกันราศีกรกฎแล้วก็ราศีพฤษภแต่วันนี้เรามาว่ากันเรื่องของราศีพฤษภนะครับว่าดวงชะตาโดยรวมๆทั้งหมดตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีทั้งเจ้าชะตาสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สถานการณ์รอบตัวสิ่งที่ส่งเสริมช่วยเหลือจากภายรอบนอกสิ่งที่จะต้องแก้ไขความคิดภายในใจของคนราศีพฤษภเป็นอย่างไรแล้วตัวสรุปทั้งหมดจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราไปคุยกัน ก่อนอื่นฝากไว้นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมเป็นดวงของเราคนเดียวดวงของเราแบบชัดเจนไม่ได้ไปอิงในเรื่องของดวงแบบรวมๆก็สามารถที่จะทัก ID Line เข้ามาได้นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้หรือหากต้องการอยากจะสนับสนุนช่องของผมหมอกฤษณ์Surely ก็สามารถที่จะสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญร่วมสนับสนุนช่องของผมหมอกฤษณ์เรามาเริ่มต้นกันนะครับกับคนที่เกิดในราศีพฤษภดูซิว่าตั้งแต่วันนี้นะครับก็คือวันที่11สิงหาคม 2568 เป็นต้นไปซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่12ก็คือวันแม่แล้วเนี่ยจนกระทั่งถึงสิ้นปีนี้คนราศีพฤษภชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูที่เจ้าชะตาก่อน ในรอบปีนี้คนราศีพฤษภนับจากนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีอยู่แล้วเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายเป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรเวลาไปไหนมาไหนก็มักจะมีคนอยากคบค้าสมาคม เป็นคนที่มีน้ำใจกับทั้งเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมบ้านเพื่อนร่วมเมืองร่วมประเทศร่วมโลกก็เลยทำให้คนราศีพฤษภเนี่ยดูเหมือนจะมีภาษีดีกว่าคนอื่นตรงที่ว่ามักจะมีแต่คนรักมากกว่าคนเกลียด เรื่องราวของการงานอยู่ในช่วงเวลาที่การงานไปได้เรื่อยๆไม่ต้องกังวลใจไม่มีอะไรที่จะทำให้คนราศีพฤษภตกต่ำไปได้มากกว่านี้อีกแล้วหลายปีที่ผ่านมาราศีพฤษภเองก็ไม่มีอะไรต่างไปจากราศีกันเจอมรสุมชีวิตหนักพอสมควรทีเดียวแต่มาช่วงปักนี้ปีนี้เดือนนี้หลายอย่างเริ่มต้นเข้าไปสู่ทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ทางด้านความรักเองคนราศีพฤษภด้วยความที่เป็นคนเป็นกัลยาณมิตรอยู่แล้วเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีอยู่แล้วห่วงหาอาทรแล้วแคร์ทุกคนก็เลยทำให้คนราศีพฤษภมักจะมีคนรักมากกว่าคนเกลียดสุขภาพร่างกายคนราศีพฤษภเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีนะครับถือได้ว่าในช่วงปีนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณดูแลสุขภาพได้ดีโรคภัยไข้เจ็บแม้จะมีมาหาแต่ก็บรรเทาเบาบางเรื่องราวของการเงินคนราศีพฤษภดวงการเงินมีกินมีใช้ไม่ขาดมือในกรณีถ้าจะลงทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็มักจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนถ้ามองเรื่องราวของการงานถือว่างานด้านการบริการงานติดต่อสื่อสารพูดคุยมักจะเป็นไปในทางที่ดีดารานักร้องนักแสดงคนที่เป็นพิธีกรถ้าอยู่ในราศีพฤษภบอกเลยว่างานของคุณในปีนี้โดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์มากๆเพราะมักจะมีบริษัทใหญ่ๆมีค่ายใหญ่ๆอยากจะให้คุณไปร่วมงานด้วยถือว่าเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดี ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าคนราศีพฤษภเนี่ยในดวงชะตาของเขารอบปีนี้เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าทางด้านคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคู่คนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วอยู่กินกันมาปี2ปียังไม่มีลูกหลานสืบสกุลปีนี้จะเป็นปีที่มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์สมหวังสมรักสมรสในใจของคนราศีพฤษภเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกว่าบริบูรณ์สมบูรณ์เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แล้ว คนราศีพฤษภถามว่าหากมองจากนี้เป็นต้นไปมีเรื่องอะไรที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือไม่ ชาวราศีพฤษภด้วยความที่เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีเป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ ข้อนี้เป็นข้อดีแต่บางครั้งมันก็จะเป็นปมด้อยที่จะทำให้คุณไว้เนื้อเชื่อใจคนอื่นได้ง่ายในบางทีคุณอาจจะพลาดพลั้งเสียทีเสียท่าให้กับคนที่เขาอยู่รายรอบตัวคุณเพราะนั้นคนราศีพฤษภเองก็จะต้องพิจารณาให้รอบคอบรัดกุมด้วยสิ่งที่จะเป็นปัญหาคือคุณมองคนบางครั้งด้วยความรู้สึกเมตตาปราณีรักใคร่จนทำให้เขาสามารถหลอกลวงคุณได้โดยเฉพาะเรื่องราวความรัก คนราศีพฤษภถ้าเป็นโสดอยู่ระมัดระวังคุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของเป็นพ่อม่ายเมียเผลอมารักมาชอบแล้วนำพาให้ชีวิตของคุณตกต่ำแทนที่มันจะกลับสูงกลายเป็นว่าคุณจะต้องไปเจอกับเรื่องราวที่มันน่ากลัวเจอเรื่องราวที่มันสะเทือนใจจนในบางครั้งคนราศีพฤษภอาจจะทำใจลำบากเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังเรื่องราวของความรักนิดหนึ่งเรื่องของการเงินโดยทั่วๆไปนะครับคนราศีพฤษภเนี่ยที่ผ่านมาถือว่าคุณหาเงินได้เก่งหาเงินได้คล่องยิ่งถ้าอยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวกับเรื่องของงานดารานักร้องนักแสดงหรือว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับซูเปอร์มาร์เก็ตค้าขายต่างๆคนราศีพฤษภถือว่าลูกค้าเยอะหรือทุนทำงานออนไลน์โน่นนี่นั่นก็มักจะมี pre-order เข้ามาเยอะก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีแล้ว support ดวงของคนราศีพฤษภในรอบปีนี้นะครับคุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาแต่อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าคุณจะต้องสแกนคนให้เป็นด้วยอย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจเสียทั้งหมดบางครั้งถ้ามีความหวาดระแวงอยู่บ้างก็จะดีมากๆด้วยความที่เราเป็นคนมองโลกในแง่ดีบางทีคนที่เข้ามาเขาไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดคนราศีพฤษภก็ต้องพึงระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับคนราศีพฤษภเองเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปหลายสิ่งหลายอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี ทั้งเรื่องของความรักเรื่องของการงานและเหนืออื่นใดก็คือเรื่องของการเงิน คุณกำลังจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่น่าจะอยู่ช่วงประมาณเดือนตุลาคมเป็นช่วงเวลาที่งานหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ประสบความสำเร็จรวมถึงการกู้แบงก์กู้ธนาคารต่างๆก็ผ่านพ้นได้ด้วยดีหรือมีเกณฑ์ที่จะขายที่ขายทางได้สำเร็จรวมถึงคุณอาจจะมีโชคลาภก้อนโตถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆบางคนเป็นถูกรางวัลที่1 3ใบ5ใบกลายเป็นเศรษฐีภายในข้ามคืนแต่คนราศีพฤษภคุณจะต้องฟังคำผมไว้ให้ดีอดีตที่ผ่านมามันจะเป็นบทเรียนสอนใจให้คุณตื่นตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าคนเราทุกวันนี้หน้าเนื้อใจเสืออันเถาวัลย์พันเกี้ยวถึงเลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งใดน้ำใจคนสุภาษิตตรงนี้ยังคงเป็นคำคมที่เชื่อถือได้และไว้เนื้อเชื่อใจได้ตลอดเวลาหมายถึงไว้เนื้อเชื่อใจในคำคมนะครับส่วนจิตใจของมนุษย์คนราศีพฤษภคุณจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะคุณเคยพลาดมาจากตรงนี้แล้วเพราะนั้นอย่าให้มันพลาดเป็นครั้งที่สองบางครั้งเขาชวนมาทำโน่นทำนี่มีเงินหน่อยไม่ได้พร้อมที่จะทำทันทีหยิบเงินให้เขาโยนเงินให้เขาสุดท้ายตัวเองก็ต้องมานั่งกลุ้มนั่งร้องห่มร้องไห้ทีหลังหาใครไปช่วยก็ไม่มีเพราะนั้นเราต้องโทษตัวเราเองที่ไว้เนื้อเชื่อใจมากเกินไปในช่วงปีนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของการคบค้าสมาคมด้วยคุณเป็นคนดีเป็นคนที่หลายๆคนอยากคบหาแต่คนที่คบหาคุณเข้ามาหาคุณเขาไม่ได้ดีแบบที่คุณคิดเสียทั้งหมด10คนอาจจะมีคนไม่ดีอยู่สัก 1-2 คนมันก็มากพอที่จะทำให้ชีวิตของคนราศีพฤษภประสบกับความหายนะได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดียิ่งถ้าเรากำลังมีเงินมีทองในช่วงประมาณเดือนตุลาที่จะถึงนี้มันยิ่งเป็นการเปิดประตูนำคนที่เป็นมิตรเข้ามาหามิจฉาชีพนะครับเพราะยังก็ต้องระวังนิดนึง เรามาดูสิ่งที่ส่งเสริมช่วยเหลือคนราศีพฤษภจากภายรอบนอกคนราศีพฤษภเนี่ยนะครับถ้าเรื่องของการงานคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานข้าราชการในกรณีถ้าคุณรู้สึกว่าการทำงานอยู่ในเมืองกรุงการทำงานอยู่ในทิศทางที่ไม่ใช่ที่ที่เราเกิดในบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกคิดถึงบ้านอยากจะกลับไปบ้านอยากกลับไปอยู่ที่เดิมในดวงชะตาจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือจนสามารถทำให้คุณกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดได้หรือหากแม้นใครมีลูกหลานบริวารที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลไปแสวงโชคทำงานโน่นนี่นั่นแต่ตัวเราเองก็มีธุรกิจของเราอยู่แล้วอยากให้ลูกให้หลานกลับมาบริหารสืบต่อในเรื่องของธุรกิจสืบทอดเจตนาที่เราทำไว้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จลูกหลานที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลพร้อมที่จะเดินทางกลับมาแล้วก็เริ่มต้นช่วยเหลือเกื้อกูลกับธุรกิจของเราจนกระทั่งโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ได้ในที่สุด มองในเรื่องของการเงินบริบูรณ์เช่นเดียวกันคุณจะได้รับเงินก้อนโตอันเกิดขึ้นจากความรู้ความสามารถรวมถึงโชคลาภบุญบารมีที่คุณเคยสั่งสมไว้เมื่อภพภูมิที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นในช่วงประมาณปลายเดือนกันยาเป็นต้นไปเรื่องราวดีๆคนราศีพฤษภดีมากโดดเด่นในทุกๆเรื่อง สุขภาพร่างกายคุณรื้อฟื้นตื่นจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเริ่มที่จะกลับมามีเรี่ยวแรงมากยิ่งขึ้นพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมที่จะไปพุ่งชนกับเป้าหมายที่คุณวางไว้ตั้งแต่ตอนแรกเพราะนั้นคนราศีพฤษภขอให้คุณมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณฝันแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในกลุ่มของอาชีพการงานโดดเด่นกับดารานักร้องนักแสดงโดดเด่นกับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านการบริการ รวมถึงท่านที่ใช้เสียงใช้หน้าตาเป็นเครื่องหาเงินนั่นคือดารานักร้องนักแสดงโดดเด่นมากหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในกลุ่มงานด้านการเงินบัญชีไฟแนนซ์ในช่วงปี 2568 ก็คือช่วงเดือนกันยาต่อไปถึงพฤศจิกถึงตุลาคุณโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ สิ่งที่คนราศีพฤษภควรต้องระมัดระวังในช่วงปี 2568 ก็คือโดยเฉพาะในช่วงประมาณกลางๆตุลาไปต่อที่พฤศจิกายนเป็นช่วงเวลาที่สุขภาพของคุณจะย่ำแย่อาการท้องเสียปวดท้องลำไส้อักเสบกระเพาะอาหารไม่ย่อยกรดไหลย้อนหรือการผ่าตัดเกิดเคราะห์อุบัติเหตุหรืออาจจะมีเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวไม่ดีจะปรากฏขึ้นในช่วงเดือนตุลาต่อไปถึงพฤศจิกายนโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่10ตุลาคมเป็นต้นไปคนราศีพฤษภให้พึงระมัดระวังหากเป็นเรื่องของความรักอยู่ในช่วงเวลาที่คุณกับคนรักคู่ครองกำลังมีปัญหาด้วยเพราะคุณมาสืบทราบทีหลังว่าคนที่คุณคบอยู่เขาไม่ได้มีคุณคนเดียว หรือหากแม้นคนที่มีคู่อยู่แล้วกำลังมีปัญหาปากเสียงทะเลาะกันในช่วง10ตุลาเป็นต้นไปให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาให้ดีใจเย็นๆอย่าใจร้อนอย่าวู่วามหากคุณทำอะไรโดยไม่ทันได้ยั้งคิดช่วงวันที่10ตุลาถึงเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีเรื่องราวของการเงินอย่าไว้เนื้อเชื่อใจใครเด็ดขาดคุณมีดวงที่จะได้เงินก้อนหลายล้านแต่ขณะเดียวกันคุณก็มีดวงที่จะเสียเงินก้อนหลายล้านเช่นเดียวกัน ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็สามารถที่จะพังทลายลงได้ในพริบตา คนราศีพฤษภจำไว้ให้ดีช่วงวันที่10ตุลาเป็นต้นไป อดีตที่ผ่านมาจงนำมันมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจของตัวเองแล้วเชื่อเถอะว่าคุณจะผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นได้ทางด้านสิ่งที่คนราศีพฤษภคิดไว้ในใจแล้วอยากจะทำมากๆก็คือคุณกำลังมองว่าอยากจะมีบ้านเล็กๆอยากจะมีสถานที่ที่อยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องไปข้องแวะยุ่งเกี่ยวกับใครมีสถานที่ที่เป็นธรรมชาติได้ใช้ชีวิตอยู่แบบสบายๆในบั้นปลายคุณจะมีโอกาสทำสิ่งนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถ้าในเรื่องของการงานคนราศีพฤษภอยากจะทำงานที่มันมั่นคงเช่นงานราชการหรืองานบริษัทต่างชาติหรืองานที่บริษัทใหญ่ๆคุณจะมีโอกาสได้ทำแล้วงานของคุณก็จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีทางด้านความรักคุณอยากมีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์พ่อแม่ลูกเงินฝากธนาคารบ้านที่ดินแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะปรากฏขึ้นกับคนราศีพฤษภนี่คือสิ่งที่คุณคิดอยู่ภายในใจรวมถึงหากคุณมีหนี้สินหรือกำลังมีคดีความโน่นนี่นั่น คนราศีพฤษภอย่าได้วิตกหรือหวาดหวั่นอะไรจนเกินไปนักเพราะบุญบารมีที่คุณเคยสั่งสมในอดีตที่ผ่านมาตลอดถึงสิ่งที่คุณได้ทำได้สร้างในช่วงภพภูมินี้ นำพาให้คนราศีพฤษภก้าวผ่านวิกฤตอุปสรรคปัญหาต่างๆจนกระทั่งนำพาคุณไปสู่ความสุขได้ในที่สุดเพราะนั้นคนราศีพฤษภจงจดจำอดีตที่ผ่านมาแต่อย่านำมันมาหลอนในชีวิตของคุณปัจจุบันคุณจะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดอนาคตพรุ่งนี้มันก็ยังเป็นเรื่องที่ไกลอยู่ คุณควรจะมองวันนี้เวลานี้ให้ดีที่สุดแล้วชีวิตของคุณจะก้าวผ่านไปได้สบายๆและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนบอกคนราศีพฤษภก็คือ ในช่วงวิกฤตของชีวิตที่เกิดขึ้นคุณจงตั้งสติให้มั่นหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาเป็นเนืองนิด อย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องของทานศีลภาวนาเพราะนี่คือน้ำมันที่จะนำพาคุณไปสู่จุดหมายคุณมีแค่พาหนะแต่คุณไม่มีน้ำมันที่จะนำพาเพราะนั้นจงหาน้ำมันที่อยู่ในตัวของคุณเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จพบเจอกับขุมทรัพย์ที่คุณเป็นคนฝังไว้เองเพราะฉะนั้นคนราศีพฤษภท่านใดนะครับที่ฟังแล้วเห็นแล้วคลิปนี้หากคุณรู้สึกว่าเรามีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นหรือเปล่าอยากจะเช็คดวงของตัวเองก็ทักเข้ามาได้ที่ ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะครับ โดยภาพรวมสรุปทั้งหมดคนราศีพฤษภในช่วงปี 2568 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลช่วยเหลือเกื้อหนุนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์คอยดูแลปกปักรักษาเทพเทวดาอารักษ์ท่านพร้อมที่จะเกื้อหนุนจุนเจือถือได้ว่าราศีพฤษภ เป็นมหาเฮงอันดับที่1อีกหนึ่งราศีมีเรื่องราวดีๆหลากหลายแต่ก็ต้องพึงระมัดระวังคนราศีพฤษภ ต้องระวังเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของความรักเรื่องของสุขภาพในช่วงวันที่10ตุลาถึงเดือนพฤศจิกายน อย่าละเลยอย่าปล่อยปละบางครั้งหากแม้นเราประมาทพลาดพลั้งแค่เสี้ยววินาทีชีวิตเราก็อาจจะพลาดลงสู่หมเหวได้เพราะฉะนั้นต้องมีสติต้องพยายามที่จะไปให้ถึงในสิ่งที่เราต้องการแต่อย่าไปด้วยความโลภโมโทสะอย่าวู่วามค่อยเป็นค่อยไปก้าวไปทีละก้าวแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแบบที่ดวงชะตาของคุณเป็นและที่สำคัญที่สุดเหนืออื่นใดปี 2569 เริ่มต้นปีคุณกำลังจะมีโชคก้อนโตบางคนเปลี่ยนแปลงเป็นเศรษฐีในช่วงปี 2569 ช่วงเดือนมกราคมบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำมาตั้งนานดูมาตั้งนานทำไมไม่รวยสักทีนั่นมันยังไม่ถึงช่วงจังหวะเวลาเราจะมีจังหวะเวลาถ้าปีนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จในช่วงประมาณพฤศจิกาธันวา เป็นช่วงมกราคมกุมภาปี 69 คุณจะประสบความสำเร็จขอแค่คุณจะต้องหาน้ำมันที่คุณมีอยู่ให้ได้ ทานศีลภาวนาคือสิ่งที่คุณจะต้องหมั่นสร้างหมั่นทำ และที่สำคัญที่สุดการทำบุญสุนทานก็ถือเป็นอีกอย่างหนึ่งคนราศีพฤษภหากแม้นคุณไม่ค่อยได้ไหว้พระไม่ค่อยได้สวดมนต์ก็ขอให้เร่งสร้างบุญสร้างกุศลหรือทำทานให้เยอะๆบุญที่จะส่งเสริมนำพาให้คนราศีพฤษภประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมพูดถึงคือการทำบุญกับมูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นปอเต็กตึงเป็นร่วมกตัญญูหรือมูลนิธิทั่วไปโดยการทำบุญซื้อโลงศพบริจาคให้กับศพไม่มีญาติหรือว่าจะทำบุญกับรถฉุกเฉินตามโรงพยาบาลซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทั่วๆไปก็ได้หรือหากแม้นมีเวลามีโอกาสไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา แล้วเชื่อเถอะว่าสิ่งที่ผมพูดคนราศีพฤษภคุณพบเจอแน่นอน คุณมีโชค มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพเทวดารักปกป้องคุ้มครอง คุณจะต้องทำให้ท่านมาช่วยท่านให้ได้ เพราะสิ่งที่จะทำให้เทพเทวดามาหาท่านได้ก็คือไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิเท่านั้น ถ้าคุณยังบุ่มบามวู่วามโกรธโทโสโมโห คุณไม่มีทางที่จะพบในสิ่งที่ผมพูด แต่ถ้าคุณปรับเปลี่ยนตัวเอง คุณรับรองไปเจอแน่ แต่ถ้าคุณวู่วามดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเอง มันจะเป็นชีวิตที่เหมือนเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา คุณเจออะไรเมื่อช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ถ้าคุณยังทำนิสัยอย่างนั้นอยู่ คุณก็จะเป็นแบบเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นได้เวลาที่จะต้องเปลี่ยนใหม่ ได้เวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง big change ตัวเองได้แล้ว แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่ เป็นประมาณนี้ เหล่านี้เป็นดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภแบบกว้างๆรวมๆ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษหากแม้นท่านใดดูแล้ว อยากจะรู้ว่าดวงของเราเนี่ยของเราคนเดียวมันจะเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร สามารถที่จะ add ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้เข้ามาได้เลย หรือหากอยากจะร่วมบุญสนับสนุนช่องของผมหมอกิจ Surely สแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลย เอาละครับกับราศีพฤษภอันดับที่ 1 ลากันไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีกรกฎแล้วก็จะต่อไปราศีธนู ราศีสิงห์ราศีอะไรไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยมีความสุขมากๆ สวัสดีครับ